อ้าวตบมือครับ กว่าจะมา ก็ตอนนี้ครับผมก็มากันครบแล้วอีกสักพักก็น่า จะออกแล้วนะครับ
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style.
เออ
ฮ่าฮ่า
เอาหมอนข้างว่ะ
เด็กๆไปน้อง
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ตอนนี้เวลาประมาณ ประมาณตีห้านะครับ อีกสามนาทีตีห้านะ ก็วันนี้เอ่อผม ได้จัดทริปนะครับ ทริปเล็กๆประมาณสี่ห้าคันนะครับ ก็ ผมจะไปเอ่อ แถวชลบุรีนะครับ ว่าจะไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็นั่งรอน้องอีกประมาณสี่คันนะครับ ที่กำลังจะมานะ โหตื่นเช้ามากเลยเอานี่มาพอดีเลยว่ะ น่าใช่ นี่ครับ มาพอดีเอ็งแม็กเขียว คันนี้ก็คันแรกนะที่มาก็ สวัสดีครับ นอนหรือยัง ยังไม่นอน <laughs> ก็วันนี้ก็คันแรกนะครับที่มาถึงนะ มาจากเอ่ออะไรนะสุพรรณใช่ป่ะ ใช่นะ อ๋อสามลุกประมาณร้อยร้อยกว่าโลป่ะ ประมาณร้อยกว่าโลไหมถึงไหม ร้อยยี่สิบโลนะครับ นั่นก็ยังไม่น้อยนะ สุดจริงๆ ก็เดี๋ยวรอรออีกประมาณสี่สามคันสี่คันนะ เรามาดูกันว่าจะเป็นใครนะครับ แล้วก็ใครที่มาช้าสุดนะครับ ก็บรรยากาศตรงนี้นะครับผมมากันสี่คันแล้ว รอไอ้เจ้าหนุนะครับยังไม่มาเลย เจ้าหนุนี่แม่งมาช้าตลอดมาทุกงานเลยมาช้าจริงๆ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
คัน รออยู่คนเดียวไอ้นุนุไม่มาสักที ไอ้ไอ้เดี๋ยวรอมาถึงก่อน อ้าวตบมือครับ กว่าจะมา ก็ตอนนี้ครับผมก็มากันครบแล้วอีกสักพักก็น่าจะออกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผม ขบวนก็เริ่มเริ่มแล้ว ในเวลาเดินทางแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมไปกันห้าคันนะฮะ ทริปทริปชิวชิวเดิม ชิวเดิมทรงพลัง ปั๊มแรกกันนะครับ อีแบนห้าทุกคันเลยเว้ยเฮ้ย มีอยู่คันเดียวอียี่สิบ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับผมหกโมงเป๊ะเลย นั่นนั่นโม้อะไรกันอีก ก็ตอนนี้นะผม เราก็จอดมาเข้าห้องน้ำนะฮะ สีเดิมไม่มีเลยมีสีเดิมคันเดียว
ชอบท่อน้องรถไหนรถลูกรถลูก แปดสิบแล้วแปดสิบอย่างเงี้ย
ลูกใหญ่ พอๆปากอาคาเลยอะ
รู้เลยลูกแปดสิบนะอย่างเงี้ย
แต่เสียงเสียงนุ่มนะ ไม่ดังมาก
สนใจทำลูกไหมพี่
ฮะ
สนใจทำลูกเปล่า
อะไรนะ
สนใจทำลูกไหม
ไม่เอา
แต่ที่ลงอยู่ไอ้ลูกเดิมกำลังอัดอะ
อะไรนะ
ที่ลงอยู่ลูกเดิมกำลังอัดอะ
อ่าฮะ ฮะ อะไรนะ โอ้ยไม่หงายหรอก
ปิดเบาๆก็ได้
โอ้ย โอ้ย ตกหลุมทีเยี่ยวจะแตก ไม่เยี่ยวบ่อยว่ะ เอาสมมือล่วง เอาล่วงแล้ว อื้อ
ไม่ใส่อะไรอ่ะ มันก็เติมน้ำมันนะ
เติมพี่เหลือสามขีดเอง
เหรอ
เติมไปเลยไป
เออ เติมเผื่อไว้เลย
กี่ขีดอ่ะ
ฮะ
หรือกี่ขีด
สาม
แต่ข้างหน้าถามว่าข้างหน้ามีปั๊มไหมก็มีเยอะเดี๋ยวมันต้องเข้าเมืองอีกนะ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้ยังขี่ไวอยู่เดี๋ยวไปสักพักนึงพอเข้าเมืองไปไป
เนี่ย
ไหลเขายิบตรงนู้นอ่ะรถจะติดติดที่ไหนเลย
ก็เดี๋ยวเติมไปเลยก็ได้ทีเดียวจะได้วิ่งยาว
แล้วแต่ได้หมด ยังไงก็ได้รถไม่ได้ทำลูกอ่ะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวลื่นจัดเลย
ดูนี้อุ้มลูกมาด้วยดีกว่า
<laughs>
ไอ้ลูกนั่งใต้เบาะนะ
เปิดมาทีนี้สุกเลยอ่ะ เปิดมาทีสุกเลยอ่ะ
อ๋อพ่อหนูพร้อมกินนะ
ชิวเดินไม่ขี่สบายจริง
ขี่สบายมันด้วย
อืมไม่ชินว่ะ ติด
มันแค่แพ้พี่ คนชอบไง
ฮะ อืม
ปั๊มหน้านี่เลย
ก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย รถทำลูกนี่มันแรงจริงเว้ย โอ้ยลมแรงยังวะ โอ้ยลมแรงเกิน เออมี อี แปดห้า เว้ย
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time.
จอดไฟแดงไม่มีอะไรทำ ไง หมุน เล่นนะ
So they say,
<laughs>
dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say,
คน เออเอาหมอนข้างป่ะ เออ
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
เอาหมอนข้างว่า อ่ะ มีคนหมอบว่ะ มีคนหมอบว่ะ